เอ้ย อะไรวะพวกคู่รักพวกนี้ อย่าท้านะคะรอให้จูมีแฟนขึ้นมาก่อนนะคะจูจะถ่ายยิ่งกว่าคู่รักคู่นี้อีกช็อต สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราช่องจูนี่จอมแก่น สืบเนื่องมาจากคลิปห้ามหวั่นไหวที่จูไปส่องผู้ชายหล่อๆหรือว่าส่องผู้หญิงสวยๆนะคะเป็นอาหารแก่ตาและพยายามห้ามหวั่นไหวกับพวกเขานะคะจูก็คิดขึ้นมาได้ว่าทำไมจูไม่ไปส่องผู้ชายและผู้หญิงด้วยกันเพราะฉะนั้นคลิปวันนี้นะคะผมจูก็จะมาส่องคู่รักค่ะ ก่อนอื่นนะคะผมเข้าสู่โหมดเหล่าซือจูก่อนนะคะจูมีศัพท์จีนอยากจะมาสอนทุกคนค่ะคำว่าซวนเนี่ยแปลว่าเปรี้ยวนะคะผมแต่ว่าที่จีนเนี่ยเขาก็จะใช้ในรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะคะก็เป็นศัพท์แบบศัพท์วัยรุ่นหรือว่าศัพท์ออนไลน์นะคะถ้าสมมติเขาพูดว่า我酸了ถ้าแปลตามตรงก็จะแปลว่าฉันรู้สึกเปรี้ยวอะไรประมาณนี้แต่ว่าความหมายที่เขาต้องการสื่อนะคะผมก็คือเขารู้สึกว่าอิจฉาหมั่นไส้ริษยาอะไรทำนองนี้นะคะซึ่งมันจะใช้ในรูปแบบหลากหลายกรณีแต่ในกรณีของวันนี้เนี่ยที่จูจะรู้สึกเปรี้ยวก็คือว่าจูจะรู้สึกอิจฉาคู่รักนะคะคืออยากจะมีคู่รักของตัวเองเพราะฉะนั้นคลิปวันนี้จูจะมาทำคลิป challenge ใหม่นะคะผมก็ไม่รู้ว่ามีใครเคยทำมาหรือเปล่านะคะแต่ว่าจูขอตั้งชื่อมันว่าห้ามอิจฉา challenge นะคะหรือว่าภาษาจีนที่จูตั้งชื่อมันว่าปู้ซวนแถวจานค่ะ จูก็เปิดมาชัดขนาดนี้แล้วนะคะผมทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าบทลงโทษจูคืออะไรพรัมพัมพัมพรัมพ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 รัมพัมพัมพัมตอนเป็นมะนาวนะครับผมก็คลิปวันนี้ง่ายๆเลยนะครับก็คือจูก็จะไปส่องคู่รักนะคะในแอป TikTok จีนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงผู้ชายผู้ชายและถ้าสมมติจูรู้สึกว่าเปรี้ยวขึ้นมานะคะหรือว่าภาษาจีนก็คือซวนนะคะจูก็จะกินมะนาวค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมเราก็ไปดูกัน เฮ้ยอะไรวะ คือแบบเพิ่งกดเข้ามาในแอปก็เจอคู่รักแล้วอะ ไม่นะฉันจะไม่รู้สึกเปรี้ยวเด็ดขาดไม่ที่น่าหมั่นไส้คือจูเพิ่งกดเข้ามาในแอปก็เจอแล้วอะคือแบบยังไม่ทันได้ทำอะไรเขาก็มาแบบ <laughs> มาจูบแล้วอะ เอ้ย ยอมรับค่ะว่าจูรู้สึกเปรี้ยวค่ะโอ้ยถ้าจูมีแฟนนะคะจูก็คงจะหอมทั้งวันเลยแหละแบบ <laughs> เป็นใครใครก็รู้สึกเปรี้ยวปะวะมาแบบเนี้ยกันเปยค่ะ ไปเราเข้าไปส่องเขาก่อนดีกว่า
是微笑里的甜，还是眼泪里的咸？为何
ไม่นะฉันจะไม่รู้สึกเปรี้ยว เฮ้ยคือชอบความที่แบบผู้ชายมองผู้หญิงตลอดเวลาอะไรเงี้ย
我多想回到那个夏天，沉浸在甜蜜
อ้าวอย่านะ
他留下一双侧脸。
ว้าวไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะเมื่อกี้คือโดนหรือยังวะ
不要去更远的地方。
ความรักใสๆ น่ารักก็ ทุกคนคือแบบหยุดก่อน มันดูแบบเป็นซีรีส์เกาหลีซีรีส์ญี่ปุ่นมากคือแบบชุดที่เขาใส่ก็ออกแนวแบบเอ้ยจูก็ใส่ชุดประมาณนี้เหมือนกันนี่เฮ้ยจูเข้าไปร่วมเฟรมกับเขาได้แล้วเนี่ยคือชอบความที่แบบว่าผู้หญิงผูกโบให้ผู้ชายใช่ป่ะแล้วผู้หญิงก็มองไปที่โบแต่ว่าผู้ชายเขาแบบมองแต่ผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ย คือถ้ามีผู้ชายมาทำอย่างนี้จูคือจูแบบสลบทุกคนคือดูดิในเนี้ยผู้ชายเขามองผู้หญิงได้แบบ เอ็นดูมากคือทั้งรู้สึกเปรี้ยวและทั้งรู้สึกจิ้นและรู้สึกฟินไปด้วยความรักใสๆน่ารักน่ารักแบบนี้จะไปหาได้ที่ไหนอะทุกคนมาเราเข้าไปส่องเขากันดีกว่า
我怎么那么爱你？
<laughs> อยากจะแบบก้าวหัวชนกัน คือเนื้อเพลงก็บอกถึงความรู้สึกจูค่ะอยากจะมีความรักนะคะแบบในช่วง summer time แบบนี้คือจูยอมรับเพราะว่าคู่นี้ทำให้จูเปรี้ยวนะคะตั้งแต่คลิปแรกเลยคลิปที่แบบว่าผูกโบให้แล้วผู้ชายเขาก็มองหน้าผู้หญิงนะคะตะดาน โอ้
Waiting for love to come around. Where there's a will, there's a way, kind of beautiful.
คือมันคือความห่วงใยของกันและกันน่ะผู้หญิงมาถึงก็มาผูกเชือกรองเท้าให้ผู้ชายแล้วส่วนผู้ชายก็แบบ ระวังโดนหัวนะตัวเองอะไรเงี้ยจูไม่ค่อยรู้สึกเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะแต่ว่ายังไงเราเข้าไปดูเขาดีกว่าว่าเขาเป็นคู่รักยังไงกัน ไม่รู้สึกอะไรอ่ะแบบมันดูตั้งใจเกินไปอ่ะทุกคน เอ้ย <laughs> ผู้ชายตั้งใจอ่ะผู้ชายตั้งใจเกินไปอ่ะแต่ว่าถ้าจูเจอผู้ชายแบบนี้นะคะจูก็ยอมนะคะคือจูอาจจะตั้งใจเซเข้าไปหาเขาเลยด้วยซ้ำนะคะ กอดกันตลอดเวลาเลยอ่ะ หายใจไม่ค่อยสะดวกเลยตอนนี้อ่ะทุกคน
你走得太快，当我是 WiFi，在身边徘徊。
เกลียดอะทุกคนไอ้นี่จูรู้สึกเริ่มรู้สึกหมั่นไส้แล้วมา อุ้ยผู้หญิงน่ารักอ่ะ ว้าว ว้าว ไอ้ทำกันแบบว่ากลางห้างเลยเหรอทุกคน รู้สึกเปรี้ยวขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนเราเข้าไปส่องเขาก่อนดีกว่า อ๋อ คู่นี้จูก็มีติดตามดูอยู่นะคะ ก็คือเหมือนผู้ชายเขาเป็นคนเกาหลีอะไรเงี้ย แล้วผู้หญิงน่าจะเป็นคนจีนนะคะ เอ้ย มีกันห่วง อย่าท้านะคะ รอให้จูมีแฟนขึ้นมาก่อนนะคะ จูจะถ่ายยิ่งกว่าคู่รักคู่นี้อีกชอบ
你干嘛？充电啊。
ทุกคนขอชาร์จพลังหน่อยนะคะ อะไรพวกคู่รักพวกนี้ มีใครให้เกาะได้ไหมอะตอนเนี้ยอยากจะชาร์จพลังจังเลย น่ารักกรุ้งกริ้งที่สุดเลยคู่นี้ กดไลค์สิคะรออะไรล่ะ ผู้หญิงสวยผู้ชายหล่อแบบนี้ก็ควรที่จะอยู่ด้วยกันแหละค่ะ ดิดดี้สไตล์เขาก็คล้ายกันด้วยอะไรเงี้ย
喜欢一个人的眼神是藏不住的，面无表情的擦肩而过，动物时装。
โอ้ โอ้ ไอ้สบตากัน โอ้ เอ้ยเธอกล้าเหรอเธอกล้าที่จะไปขอไลน์ผู้หญิงคนอื่นเหรอ มีความหึงหวงนะคะทุกคน
来到德莱联盟，王牌飞行员申请出战。
อู้อู้อยู่มันใช่การ์ตูนเขาเรียกว่าการ์ตูนว่ามังงะหรืออะไรสักอย่างของเกาหลีเรื่องนั้นปะ จูเคยดูแบบผ่านๆแบบโคตรผ่านๆแล้วแบบ <laughs> ทุกคนกดไลค์สิครับรออะไรล่ะ ก็จบไปนะครับผมกับคลิปห้ามอิจฉานะครับหรือว่าปู้ซวนแถวจ้านก็คือมาส่องคู่รักนะคะส่องให้ตัวเองเจ็บใจเล่นๆนะคะ ว่าทำไมฉันยังไม่มีคู่รักเลยอะไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่นด้วยนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย